สวัสดีค่ะ พบกับสมหมาย แฮปปี้ ชาแนล ค่ะ วันนี้แม่ปูจะมาเล่านะคะว่าเป็นเพราะอะไรแม่ปูจึงชอบเลี้ยงแคคตัสนะคะ ครั้งแรกที่แม่ปูซื้อมาเลี้ยงนะคะ ก็จะเป็นแคคตัสกลุ่มยิมโนนะคะ พันธุ์ยิมโนเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้จักสายพันธุ์นะคะ จนยิมโนที่เราปลูกไว้ออกดอกค่ะทุกคน พอออกดอกเราก็รู้สึกชอบในดอกของเขา ซึ่งเราไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถปลูกแคคตัสและออกดอกได้นะคะ เมื่อต้นยิมโนที่แม่ปูซื้อมาเลี้ยงนะคะ เลี้ยงแบบเทวดาดูแลด้วยนะคะทุกคน ออกดอกแล้ว แม่ปุ๊กก็เลยรู้สึกว่าเป็นต้นไม้ที่ดอกสวยงามมากค่ะ แม่ปุ๊กก็เลยได้ไปฟาร์มนะคะ ฟาร์มแคคตัสที่นางรองค่ะทุกคน ก็เลยได้ซื้อมาเพิ่มอีกหลายสายพันธุ์เลยค่ะทุกคน แต่สิ่งที่ทำให้แม่ปูรู้สึกหลงไหลในแคคตัสเพิ่มขึ้นทวีคูณนะคะ นั่นก็คือแม่ปุ๊กไปเจอยิมโนที่เป็นสีสันต่างๆค่ะ มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากเลยกับแม่ปุ๊นะคะ ที่ไม่เคยรู้เรื่อง ไม่เคยอยู่ในโลกต้นไม้ ไม้ประดับที่เรียกว่าแคคตัสเลยค่ะทุกคน ยิ่งเราเรียนรู้ยิ่งเราศึกษานะคะในสกุลแคคตัสสายพันธุ์ต่างๆนะคะ ก็ทำให้เรายิ่งสะสมสายพันธุ์แคคตัสมากขึ้นค่ะ แล้ววันหนึ่งนะคะ แคคตัสที่ปูซื้อมาจากฟาร์ม ก็ออกดอกค่ะทุกคน มันทำให้เรายิ่งแบบรู้สึกว่าว้าว ว้าวมากเลยค่ะทุกคน เพราะสิ่งที่ดอกที่เขาบานออกมานะคะ ทุกคนดูจากภาพเลยนะคะว่าเขาจะว้าวขนาดไหนค่ะทุกคน นี่คือแคคตัสสกุลโลบิเวียนะคะ ซึ่งออกดอกได้ทั้งช่วงหน้าฝนและหน้าร้อนค่ะ ซึ่งทำให้ปูต้องไปซื้อมาเพิ่มนะคะทุกคน นี่ก็คือโลบิเวียที่ปูเพิ่งได้มาล่าสุดนะคะทุกคน น้องเจ้าของร้านนะคะ จะบอกว่าเขาก็จะออกมีสีหลายสีมากเลยค่ะ สีเหลือง สีส้ม สีแดง สีขาวนะคะ แต่ว่าที่ซื้อมาก็ยังไม่ทราบว่าสีเป็นสีอะไรนะคะ แต่ก็น่าจะสีสันสวยงาม เพราะเป็นพันธุ์ที่ผสมมาแล้วค่ะทุกคนและอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ทำให้เรากรี๊ดกระดอกแสนสวยนะคะ นี่ก็คือ อิชินอปซิส นะคะ ปุ๊กก็เลยต้องไปซื้อมาเก็บไว้นะคะทุกคนสะสมไว้ว่าเพราะว่าเป็นดอกไม้ที่บานและสีสวยสีหวานแหววมาก ทำให้ปูรู้สึกหลงไหลในแคคตัส อิชินอปเป็นอย่างยิ่งค่ะ และเราได้อิชินอปด่างมาด้วยนะคะ หนึ่งต้น ราคาแบบโอเคมากเลยค่ะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เก็บเกี่ยวความสุขเล็กๆรอบตัวนะคะ รวบรวมจนเป็นความสุขใหญ่ๆนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ จากสมหมาย แฮปปี้ ชาแนล